ในสมัยหนึ่ง พระพุทธเจ้าประทับอยู่วัดเวฬุวัน ได้ตรัสอดีต นิทานมาสาธก ว่า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว พระโพธิสัตว์ในชาติหนึ่ง ได้เกิดเป็นพญาลิงหรือหัวหน้าฝูงลิง มีรูปร่างใหญ่ โตสวยงาม มีพละกำลังเท่าช้างอาศัยอยู่ที่ในป่าใหญ่ และที่คุ้งแม่น้ำแห่งนั้น มีจระเข้สองผัวเมียอาศัย อยู่วันหนึ่งจระเข้เป็นเมียแอบไปเห็นร่างกายของพญาลิงที่แข็งแรง มีกล้ามเนื้อ เป็นมัดๆ แล้วเกิดอาการแพ้ท้อง อยากกินหัวใจลิงตัวนั้น ซึ่งทุรนทุรายใจเป็นอันมาก ปานว่าถ้าไม่ได้กินหัวใจลิงตัวนั้น มันจะต้องตายเสียให้ได้ จึงออดอ้อนจระเข้ผู้เป็นผัวว่า พี่จำพี่ ผัวรูปหล่อที่น่ารัก ของน้อง ตอนนี้น้องนั้นกำลังท้องกำลังไส้ พี่ช่วยไปนำหัวใจของพญาลิงตัวนั้น มาให้น้องกินหน่อยนะจ๊ะ พี่จ๋าจระเข้ผู้เป็นสามีเมื่อได้ยินคำอ้อนของเมีย ก็แสนสงสาร แต่พอจะยังมีเหตุผลอยู่บ้างในสมอง จึงได้พูดกับเมียรักไปว่า เมียจ้าอันตัวเรานั้น เป็นสัตว์ที่เกิดและอาศัยอยู่ในน้ำ ส่วนเจ้าพญาลิงตัวนั้น มันเป็นสัตว์บนบก แล้วตัวพี่จะไปวิ่งไล่จับเจ้าลิงตัวนั้นทันได้อย่างไรล่ะจ๊ะ ที่รัก ผู้เป็นเมียได้ยินผัวตอบอย่างนั้น ก็พูดด้วยความน้อยใจ ทำหน้าเหมือนดาราวัยรุ่นแสนงอนทำสะบัดสะบิ้ง แล้วพูดออกไปว่า ถ้าไม่ได้กินหัวใจของเจ้าลิงตัวนั้น น้องขอลาตายดีกว่าเจ้าจระเข้ผู้เป็นผัวก็ไม่รู้จะทำอย่างไรดี ด้วยความรักเมียจนหน้ามืด อันนี้ก็คล้ายๆคน เมื่อเมียอยากได้อะไรก็ทำ อามไปเสียทุกเรื่อง แม้ว่าบางเรื่องจะไม่ค่อยเข้าท่าสักเท่าไหร่นัก ประเภทเห็นบ้านคนอื่นมีโน่นมีนี่ก็อยากจะมีเหมือนเขาบ้างจระเข้นั้นก็อามใจเมีย จึงตัดสินใจต้องไปหลอกเอาหัวใจพญาลิงตัวนี้มาให้เมียสวาปามให้ได้ บังเอิญจริงๆ ที่พญาลิงเจ้าปัญญา มันกำลังลงจากต้นไม้มาดื่มน้ำที่ฝั่งพอดี ดวงมันช่างสมพงกันจริงๆ อะไรจะปานนั้น เจ้าจระเข้ที่กลัวเมียเมื่อเห็นพญาลิงมากินน้ำใกล้ๆ จึงคิดอุบายขึ้นมาได้ ร้องตะโกนเสียงดังถามขึ้นว่า ท่านพญาลิง เห็นท่านหากิน แต่ผลไม้ที่ฝั่งนี้ ไม่เบื่อบ้างหรือไงท่านรู้ไหม ที่ป่าฝั่งขโนนนั้นมีกล้วยลูกใหญ่ๆ และมีผลไม้อื่นๆอีกมากมายสนใจจะไปหาอะไรกินอร่อยๆ บ้างไหมล่ะ ท่าน เจ้าจระเข้เริ่มโม เพื่อให้เข้าแผนการที่เตรียมไว้พญาลิงนั้น ด้วยความอยากกินผลไม้แปลกๆ บ้างจึงตอบว่า อืม มันก็น่าสนใจเหมือนกันนะท่านจระเข้ แต่แม่น้ำนี้มันช่างกว้างใหญ่ไพศาล เราจะว่ายข้ามไปได้อย่างไรล่ะท่านจระเข้เห็นว่าพญาลิงนั้น เริ่มหลงกลแล้ว จึงได้ทีบอกต่อไปอีกว่าปะไวอกเรื่องนี้นั้นไม่ใช่ปัญหา ไม่ใช่เรื่องยากเลยเพื่อนรัก ถ้าท่านอยากจะข้ามไปจริงๆ ก็ขึ้นบนหลังของข้าไปก็ได้ ข้าจะอาสาเป็นเรือ นุ่มๆ ให้ท่านนั่งข้ามไปฝั่งโน้นเอง เป็นอันตะกะลงว่าพญาลิงก็เชื่อคำพูดของจระเข้เจ้าเล่ห์ มันจึงได้กระโดดขึ้นไปนั่งบนหลังจระเข้จระเข้เจ้าเล่ห์เมื่อพาพญาลิงไปถึงกลางแม่น้ำก็เริ่มแผนการชั่วร้ายตามที่เตรียมมามันเริ่มเอาหัวมุดลงดำน้ำไปพญาลิงนั้นตกใจเป็นอันมากเริ่มกลัวและร้องโวยวายแต่ยังพอสติอยู่บ้างจึงร้องถามเจ้าจระเข้ไปว่าเฮ้ยเฮ้ยอะไรกันนี่ท่านคิดจะแกล้งเราให้เราจมน้ำตายหรือไงเจ้าจระเข้บ้าจระเข้เมื่อเห็นพญาลิงร้องเสียงดังก็หัวเราะเยาะที่พญาลิงนั้นลงก้นตนมันตอบว่านี่เจ้าลิงหน้าโง่ตัวข้านั้นไม่ได้มีจิตใจเป็นเพื่อนฝูงกับเจ้าหรอกเรื่องอะไรที่ข้าเจ้าแห่งแม่น้ำต้องลดตัวไปรับใช้เจ้าพาข้ามไปข้ามมาเรื่องของเรื่องก็คือเมียของข้านั้นแพ้ท้องเขาอยากกินหัวใจเจ้าเป็นกำลังและตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วที่ข้าจะพาเจ้าไปให้เมียข้ากินหัวใจเจ้าอย่างไรล่ะฮ่าฮ่าพญาลิงได้ยินดังนั้นก็รู้ตัวว่าตัวเองนั้นเสียท่าเจ้าจระเข้เสียแล้วแต่ยังฉลาดและเก็บอาการกลัวได้อยู่และด้วยความมีปัญญาเป็นถึงพญาลิงเรื่องที่จะมาหลอกกินหัวใจกันนั้นคงไม่ง่ายเหมือนปอกกล้วยแน่ดังนั้นจึงแกล้งพูดขึ้นด้วยเลยว่าพี่โทนึกว่าเรื่องอะไรนี่แน่เจ้าจระเข้เพื่อนรักเอ๋ยถ้าเจ้าบอกข้าเสียแต่แรกก็ไม่ต้องมาเหนื่อยกันอย่างนี้ข้าจะบอกความจริงแก่เจ้าว่าหัวใจของข้านั้นไม่อยู่กับตัวข้าหรอกข้าไม่เคยเก็บหัวใจไว้มันอันตรายเกินไปถ้าเจ้าบอกข้าเสียตั้งแต่ยังอยู่บนฝั่งโน้นป่านนี้เมียของเจ้าก็คงอิ่มท้องไปแล้วเจ้าจระเข้นั้นนอกจากจะกลัวเมียแล้วคาดว่าสมองในหัวคงมีน้อยจึงเริ่มหลงกลมันจึงพาชื่อถามไปว่าอ้าวแล้วเจ้าเอาหัวใจของเจ้าไปเก็บไว้ที่ไหนล่ะพญาลิงเห็นจระเข้เริ่มหลงกล จึงชี้ไปที่ต้นมะเดื่อต้นหนึ่งที่อยู่ริมน้ำไม่ไกลจากที่จากมานั้นแล้วพูดว่าโน้นไงเจ้าเห็นต้นมะเดื่อต้นนั้นไหมข้าเพิ่งเอาหัวใจไปแขวนไว้ตอนจะกินน้ำเพราะกลัวหัวใจมันจะตกลงไปตอนก้มลงไปกินน้ำไงเล่าเพื่อนเอาอย่างนี้แล้วกันหากเจ้ายกหัวใจแก่เราเราก็จะไม่กินเจ้าและจะปล่อยเจ้าไปแต่โดยดีอาจจะแถมอะไรติดมือเล็กน้อยที่เจ้าอุตส่าห์ให้หัวใจแก่เมียข้าจระเข้ตกหลุมพรางสนิทเมื่อพญาลิงเห็นว่าอุบายของตนจะสำเร็จอยู่แล้วจึงพูดต่อไปว่าตกลงข้าจะให้หัวใจแก่เมียท่านเพราะเห็นว่ากำลังท้องกำลังไส้หรอกนะไปไปรีบพาข้าไปที่ต้นมะเดื่อข้าจะปีนขึ้นไปหยิบหัวใจลงมาให้จระเข้หน้าโง่จึงพาพญาลิงไปส่งที่ริมน้ำตรงต้นมะเดื่อต้นนั้นพญาลิงเมื่อเห็นว่าได้ทีจึงกระโดดแพลบเดียวขึ้นต้นมะเดื่อไปพร้อมกับตะโกนเยาะเย้ยเสียงดังลงมาว่าโธ่เอ๋ยนึกว่าจะแน่เจ้าจระเข้หน้าโง่เจ้านี่ตัวใหญ่เสียเปล่าโง่จริงๆใครที่ไหนโลกนี้ก็มีหัวใจติดอยู่กับตัว ถ้าหัวใจไม่อยู่กับตัวก็ตายนะสิเจ้าโง่ พูดจบก็แยกเขี้ยวหัวเราะลั่นปืนหนีเข้าป่าไปอย่างสบายใจ เจ้าจระเข้พอดราบว่าหลงกลพญาลิงเสียแล้วก็เป็นทุกข์เศร้าเสียใจซึมเศร้ามุดน้ำกลับยังถิ่นที่อยู่ของตน และเชื่อได้ว่ากลับไปที่ท่าก็คงโดนเมียด่าเหมือนเดิม จากนิทานเรื่องนี้ เราอาจจะเห็นอะไรดีๆ ซุกซ่อนอยู่ในตัวของพญาลิง ซึ่งเกือบจะเสียทีพลั้งพลาดให้กับเจ้าจระเข้แต่อาศัยความมีสติไม่ตื่นตระหนกจนเกิดเหตุ และการใช้ปัญญาจึงเอาตัวรอดไปได้ ความเป็นจริงของชีวิต ทั้งในการดำเนินชีวิตในแต่ละวัน และการทำธุรกิจนั้น เราอาจจะพบกับวิกฤตการณ์ที่มองแล้วว่า อาจจะไม่มีทางรอดได้เลย มองไปทางไหนก็เป็นทางที่ตีบตันไปเสียทุกด้าน ที่เขามักเรียกกันว่ามืดแปดด้าน มองไปทางไหนมันมืดไปหมด จนหาแสงสว่างไม่เจอ พระพุทธเจ้า ย่อคำสอนของพระองค์ลงในความไม่ประมาท คือการมีสติ แม้เมื่อพระพุทธเจ้าจะปรินิพพาน ปัจฉิมโอวาท หรือโอวาทสุดท้ายของพระองค์ ก็รวมลงในความไม่ประมาท คือการไม่ปราศจากสติ สติจำต้องปรารถนาใช้ในงานทุกๆ อย่าง เหมือนกับเกลือที่จำเป็นต้องใช้ในการปรุงอาหารกับข้าวทุกชนิด เพราะว่าเมื่อใดใจเรานั้นปราศจากสติเสียแล้ว เมื่อนั้นงานทั้งปวงก็เสีย เพราะความประมาทเข้ามาแทรก กิเลสเข้ามาแทรก แต่สตินั้นไม่ใช้ฝึกได้ง่าย แม้พยายามแล้ว พยายามอีกที่จะให้มีสติ แต่มันมักเผลอไปบ่อยที่สุด ฉะนั้นจำเป็นจะต้องฝึกจิตให้มีสติ ใครมีสติสมบูรณ์มาก ผู้นั้นก็จะได้ชื่อว่า ประสบความสำเร็จในการฝึกได้มาก การที่จะให้จิตมีสติอยู่ได้มากนั้น ครูบาอาจารย์ท่านสอนไว้ว่า ผู้ฝึกจำเป็นจะต้องหาองค์ประกอบเข้ามาให้จิตเกิดสติขึ้น โดยธรรมที่จะให้สติเกิดขึ้นนั้น ท่านกล่าวว่า มีอยู่สี่อย่างคือ หนึ่ง นักเรียนนักเรียน หนึ่ง สติสัมปชัญญะ คือให้มีสติสัมปชัญญะอยู่เสมอ การที่มีสติสัมปชัญญะอยู่ตลอดกาลนั้น เราจะต้องทำอะไรด้วยการใคร่ครวญและทำช้าๆ อย่ารวดเร็วเกินไป สอง นักเรียนนักเรียนหนึ่ง ไม่คบคนที่จิตใจปั่นป่วน คือคนที่มีสติฟั่นเฟือน หลงหลง ลืมลืม ปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อ ก็ห่างคนนั้นเสีย ถ้าเราเข้าไปใกล้คนเช่นนั้น เมื่อนานเข้าบางทีเราจะติดโรคฟั่นเฟือนไปด้วย สาม นักเรียนนักเรียนหนึ่ง คบคนที่มีสติปัญญามั่นคง คือพยายามคบหาคนที่จิตใจมั่นคงแล้ว เราจะได้แบบอย่างของการที่มีสติมั่นคง จากเขา สี่ นักเรียนนักเรียนหนึ่ง มีสติ มีใจน้อมไปในการมีสติ ได้แก่การพยายามปลุกใจให้เห็นคุณค่าของการมีสติ มีจิตใจน้อมไปในเรื่องนี้ ขวนขวายในเรื่องนี้อยู่เสมอตลอดชีวิตของเรา แล้วสติก็ค่อยๆก่อตัวขึ้น ให้คุณค่าแก่เราในการปฏิบัติ ทั้งในการปฏิบัติธรรม และปฏิบัติงานทุกชนิด ในช่วงที่เกิดวิกฤตอะไรขึ้นก็ตามสิ่งที่สำคัญมากๆ ที่จะช่วยได้ก็คือ การมีสติที่ดีอย่าตกใจ จนเกินเหตุ หรือทำอะไรไม่ถูก เพราะมันจะไม่เกิดผลดีแน่ สุดท้ายนี้ขอแถมคำยอดฮิตที่ใช้ได้ตลอดกาล คือเมื่อมีสติก็มีสตางค์ที่ไม่มีสตางค์ก็เพราะไม่มีสติ